สวัสดีครับ ปัญหาเสียงเขกตอนไปเที่ยวดอยนะครับ แล้วก็ดังกงเกงกงเกงนะครับ ก็ ถูกสอบถามเข้ามาครับ คือท่านเจ้าของรถนะครับ ท่านผู้ชมอ่ะก็ ตกใจนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าก็ มันตื่นท่านก็ตื่นมาติดเครื่องนะครับ แล้วคราวนี้มันก็เขกเก้ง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 ก็เสียงอะไรก็ดังกงกังกงกังกงกังไปหมดเลยนะครับ ก็ สักประมาณห้านาทีถึงได้เงียบลงไปนะครับ เป็นปกติเป็นเสียงปกติ ท่านเจ้าของรถก็กังวลมากครับว่า ว่ามันมันเป็นอะไรนะมันมันแปลกมากเลย เพราะท่านก็ไม่เคยมีประสบการณ์อันนี้ครับ ก็บางก็ได้เรียนต่อไปว่ามันก็ น่าจะปกติแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้บางดอยนะครับ ดอยที่ท่านไปเนี่ยนะ อ่าดอยอะไรวะไอ้ที่เขานิยมไปอ่ะลืมชื่ออีกแล้วอ่าไม่เป็นไรนะครับอ่าดอยอะไรก็ดอยนั่นแหละครับนะอ่ะมัน อากาศเย็นนะครับ ตอนประมาณหกโมงเช้านะ อากาศเย็น อากาศนี่อยู่ประมาณสิบห้าองศานะสิบห้าประมาณไม่เกินสิบห้าองศานะครับ อ่าเท่าที่บางฟังฟังมานะ แต่ท่านก็ไม่ได้บอกนะครับ ท่านท่านผู้ชมก็ไม่ได้บอกว่ากี่องศานะครับ เพราะท่านก็ไม่ได้วัดนะครับ ท่านแค่แค่ตกใจนะครับ ก็ เนื่องจากอากาศมันเย็นครับ มันก็ไม่ได้เย็นอะไรมากหรอกครับนะ แต่ว่ามันก็เป็นปกติของเครื่องดีเซลอยู่แล้วนะครับ ที่มันจะ มันจะเขกตอนอากาศเย็นๆนะ หรือจะติดเครื่องยากตอนอากาศเย็นๆนะ แม้ว่า สิบห้า องศามันก็ไม่ได้เย็นมาก แต่ว่ามันก็เย็นนะครับนะ แล้วก็ น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องก็มีผลครับ ถ้าใช้ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ มันก็จะจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยกงเกงกงเกงนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันมันใส มันเหลวอ่ะ มันไหลเร็วครับนะ ความหนืดมันน้อย มันไหลเร็ว อ่า ที่อุณหภูมิ อ่า ต่ำนะ แต่ถ้าใช้ อ่า สิบ ดับเบิลยู สามสิบ มา มันก็อาจก็ก็จะเป็นอย่างที่เป็นเนี่ยแหละครับ ประมาณ ห้า นาทีมันถึงจะเงียบนะ แต่ถ้าเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นี่ก็อาจจะแค่นาที สอง นาทีมันก็เงียบครับนะ แต่ถ้าเป็น อ่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ มันก็จะประมาณ ประมาณสัก ห้า นาที เจ็ด นาทีครับ ก็คือกราฟเนี่ยมันมันเป็นกราฟเส้นโค้งนะครับ ความหนืดเนี่ยมันลดลงแบบเป็นเส้นโค้งนะ หรืออาจจะโค้งนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เขาเขียนกราฟอันไหนยังไงนะครับ อ่ะ คือ คือ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ กับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เนี่ยความหนืดที่ประมาณ สิบห้า องศาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยมันจะหนืดกว่านะ แม้ว่าตัวเลขหน้ามันจะเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บางได้เคยเรียนอธิบายไปแล้วถึง การบอกความหนืดของน้ำมันเครื่องนะว่ามันมันไม่ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกที่อุณหภูมิเขาบอกเขาบอกที่เบอร์นะครับว่ามันเทียบเท่ากับเบอร์อะไรแล้วลักษณะของกราฟมันจะเป็นเป็นเส้นโค้งครับอ่ะดังนั้นสรุปว่าถ้าใช้ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ก็ก็จะมีเสียง กงเกงกงเกง ก็เสียงวาล์วนั่นแหละครับนะวาล์วมันเดี๋ยวนี้มันก็เป็นวาล์วไฮดรอลิก ก็ น้ำมันมันยังขึ้นมาไม่ทันยังขึ้นมาทำแรงดันได้ไม่ดีนะขึ้นน้ำมันมันก็หนืดมันก็ขึ้นช้าหน่อย สิบห้าองศานี่ก็ก็พอสมควรเลยนะ <laughs> ก็ เนี่ยแหละครับส่วนเสียงเขกนะครับเก้ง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 ตามตามรอบนะอันนี้ก็ มันก็เป็นปกติอะครับโดยเฉพาะรถที่มีการปรับแต่งนะ เช่นอาจจะปรับแต่งอะไรให้มันแรงขึ้นอะนะมันก็จะเขกได้ที่อุณหภูมิต่ำนะ อ่า ก็ ก็ทนฟังมันไปนิดนึงถ้ามันไม่ได้ดังมากนะครับอ่าแล้วก็บางก็ได้เรียนแนะนำไปว่า อ่ามันไม่ผิดปกติหรอกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่า ควรจะรอ ควรจะอุ่นเครื่องนะครับเดินเบาเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดแอร์อย่าเพิ่งทำอะไรเดินเบาเบาๆไปนะครับให้มันทำงานของมันไปจนมันหายหายเคกจนมันเสียงมันหายดังโก้งเก้งโก้งเก้งนะถึงค่อยออกตัวครับนะค่อยเข้าเกียร์แล้วก็การเข้าเกียร์ ก็ควรจะเข้าเกียร์แล้วก็เหยียบเบรกไว้ก่อน รอสักนาที หรือสามนาทีให้น้ำมันเกียร์มันไหลเวียนให้น้ำมันเกียร์มัน อุ่นขึ้นมาจากการที่มันไหลเวียนไปที่หม้อน้ำนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเอาน้ำมันเกียร์ไปฝากไว้กับหม้อน้ำนะอืม ก็ ก็เป็นเป็นอันนี้อันนี้อันนี้ถ้าท่านอยู่ต่างประเทศนะแล้วท่านใช้รถดีเซลที่ต่างประเทศอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับคือเขาก็จะต้องอุ่นเครื่องมันไว้สักพักหนึ่งก่อนให้มัน ให้มันถึงอุณหภูมิที่มันทำงานได้นะครับสำหรับดีเซลดีเซลมันจะอุ่นเครื่องช้าครับแล้วก็มันจะมี มันจะตอนอากาศเย็นเนี่ยมันจะเดินไม่ค่อยดีหรอกติดก็ยากครับนะ ก็ ก็เป็นเป็นอาการเป็นของปกติของเขาอะนะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตกใจครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่ามันสักครึ่งชั่วโมงแล้วมันยังไม่หายเนี่ยมันอันนี้มันก็ผิดปกติแล้วล่ะครับนะ ก็ ถ้ามีถ้าเป็นกล่อง กล่องอ่ากล่องแต่งนะครับซึ่งกล่องแต่งเนี่ยมันก็จะเปิดปิดได้นะท่านก็ปิดไปก่อนนะสำหรับอากาศเย็นๆเนี่ยอ่าสักประมาณสิบห้าองศาสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยท่านปิดไปก่อนนะครับแล้วก็พอมันมันเดินดีแล้วก็ค่อยเปิดนะ ก็จะจะลดเสียงเขกลงไปได้เพราะว่าการแต่งเนี่ยมันก็ มันก็คือการเพิ่มน้ำมันนะครับเพิ่มน้ำมันก็คือการเพิ่มการเขกแล้วมันก็ทำให้จังหวะการ จ่ายนะมันผิดนะ พอจังหวะการจ่ายมันมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกมันมันผิดจากที่ควรนะนะครับมันก็เขกครับนะพอน้ำมันมันเยอะมันก็เขกครับนะ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเบนซินนะครับนะอันต้องเข้าใจประเด็นตรงนี้แล้วก็ ต้องเข้าใจว่าดีเซลเนี่ยทำไมมันถึงเขกเพราะว่าดีเซลเนี่ยมันไม่ได้จุดระเบิดด้วยประกายไฟจากหัวเทียนมันจุดระเบิดด้วยการอัดอากาศให้ร้อนนะอัดอากาศให้ร้อน ซึ่งถ้าอากาศมันเย็นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยร้อนนะครับมันก็เลยเขกนะก็ต้องอุ่นมันสักพักหนึ่งจนอากาศมันร้อนอบอวนอยู่ในห้องเครื่องในอะไรพวกนี้นะมันก็ถึงจะจะหายเขกนะครับนะ ก็ ก็ไม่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 มีไม่เป็นปัญหาอะไรถ้าเราเข้าใจนะครับความเข้าใจนี่มันก็จะมาจากการเรียนนะครับมาจากการศึกษานะ หรือถ้าจะใช้ประสบการณ์ก็ต้อง ต้องคิดให้ได้นะครับนะอ่ะแต่ก็บางว่าไปเรียนอ่ะง่ายกว่าครับนะแต่ว่า ชาวบ้านเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยที่ ขับรถทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจอะไรมากหรอกครับก็รู้รู้ไว้แค่ว่าเออมันมันเป็นประมาณเนี้ยทำไมบางไม่เล่าละเอียดนะครับก็จะมีแบบว่าพูดมากแต่ไม่ไม่ไม่ละเอียดแล้วถ้าบางพูดละเอียดแล้วท่านจะเข้าใจไหมครับนะอันนี้มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่รายการมันไม่ใช่แบบอะไรอะการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับอันนี้มันเป็น มันเป็นความบันเทิงแบบว่าบางก็บอกแล้วว่า เอาไว้เปิดฟังก่อนนอนหรือขับรถไปเปิดฟังไปหรือว่านั่งเบื่อเบื่อไม่รู้จะไถดูอะไรก็ฟังไอ้บางมันพูดไปเออก็ฟังฟังไปมันก็เหมือนบางอ่ะบางก็เปิดฟังนู่นฟังนี่นะครับไม่ได้ดูหรอกก็ฟังไปนะบางคนก็บอกว่าอยากให้มีรูปเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ ก็มันมันไม่ต้องมีก็ได้ครับจริงๆบางก็เคยทำภาพนิ่งนะภาพนิ่งก็ก็ไม่ไม่ได้แตกต่างนะครับเพราะว่ามันก็ มันบางบางทำเน้นฟังไงนะเพราะบางเอาจากตัวบางคือบางไม่ดู บางก็จะทำอย่างอื่นใครจะมานั่งดูอะไรทั้งวี่ทั้งวันนะก็เปิดฟังไปเหมือนฟังวิทยุอ่ะนะวิทยุมันมีรูปให้ท่านดูไหมล่ะนะครับ <laughs> ก็ง่ายๆอย่าอย่าคิดมากนะอ่าส่วนเรื่องเรื่องเขกก็ ก็ ก็ถ้ามันไม่เขกผิดปกติมันก็มันก็คือปกตินั่นแหละครับคือไม่เขกแบบครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงอันนั้นอันนั้นมันไม่ใช่แล้วแสดงว่ามีอะไรพังนะครับนะก็ อ่าแล้วก็ พอออกตัวไปแล้วนะครับมันหายมันหายเสียงเสียงมันมันทุเลาลงแล้วนะท่านออกตัวไป อาจจะท่านอาจจะรอสักห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยท่านออกตัวไปถ้าความร้อนมันก็จะยังไม่ขึ้นถึงถึงขีดถึงขีดกลางนะคืออุณหภูมิทำงาน ก็ท่านก็เบาๆ เบาๆก่อนอย่าเพิ่งไปขึ้นขึ้นเนินลงเนินขึ้นดอยลงเขาอะไรนะครับท่านไปรอให้อุณหภูมิมันถึงอุณหภูมิทำงานก่อนนะ ก็ประมาณกลางกลางของมาตรวัดนะครับมาตรวัดความร้อนน่ะหรือถ้าท่านมีมาตรวัด โอ บี ดี ทู ท่านก็ดูว่าเอ่ออุณหภูมิทำงานน่ะปกติมันเท่าไหร่อ่าแปด ห้า เก้า สิบ เก้า ห้าอะไรก็แล้วแต่รถนะครับร้อย ร้อยห้า ร้อยสิบห้าก็แล้วแต่รถนะนะท่านรอให้อุณหภูมิมันถึงตรงนั้นก่อนท่านค่อยเหยียบค่อยขึ้นเขาลงห้วยลงดอยอะไรนะ เพราะว่า เมื่อถ้าอุณหภูมิมันยังไม่ถึงเนี่ยชิ้นส่วนอะไรเนี่ยมันก็ยังขยายตัวได้ไม่เต็มที่มันก็จะสึกหรอแล้วก็จะพังได้แหวนหักนี่มีมาแล้วนะครับแหวนหักเพราะว่ารีบออกแล้วก็ตะบี้ตะบันปืดปาดปืดปาดแหวนหักนะครับงานงอกเลยนะครับแล้วถ้าไปหักบนดอยนี่โอ้โห อร่อยเหาะเลยนะครับนะ ยุ่งยุ่งอิบอายเลยนะครับรถสไลด์ก็ไม่มีใครเขาอยากไปไปก็ได้ครับแต่เขาขอราคาคูณสองนะครับ <laughs> แล้วท่านจะไปซ่อมที่ไหนครับซ่อมจะเอา สไลด์กลับมาซ่อมแถวบ้านหรือจะซ่อมแถวนั้นเลยแล้วลูกเมียจะอยู่ยังไงนะครับโอ้โหอร่อยนะครับดังนั้นรอก่อน ให้อุณหภูมิมันถึงแล้วค่อยขึ้นเขาลงดอยอะไรเพราะว่าขาลงเนี่ยยังไงรอบมันต้องสูงเพราะท่านใช้เกียร์ต่ำนะครับดึงรถลงมามันก็ต้องใช้รอบสูงอาขาขึ้นท่านก็ต้องใช้แรงนะแรงบิดท่านก็ต้องเหยียบคันเร่งเยอะนะแล้วก็ต้องใช้รอบสูงอีกเหมือนกันเพราะต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับนะ ก็รอรอก่อนให้อุณหภูมิมันถึงก่อนแม้แต่ในที่ราบนะอย่างแถวบ้านบางเงี้ยบางก็รอรอจนมัน มันร้อนถึงอุณหภูมิปกติบางถึงค่อยเหยียบนะครับฉะนั้นบางก็จะขับอยู่แบบ พันแปด พันห้า พันเจ็ด สองพันอะไรประมาณนี้ก่อนพอมันร้อนถึงอุณหภูมิปกติทำงานของมันเนี่ยอ่าคราวนี้เหยียบได้ สี่พัน สี่พันห้า ก็เหยียบได้นะครับไม่มันก็จะไม่มีปัญหาบ้านบางเนี่ยบางอ่าปีก่อนนะ ปีก่อนค่อนข้างหนาว ก็ประมาณ ก็ไม่ได้หนาวมากไม่ได้หนาวหรอกประมาณสิบแปด สิบแปด สิบเจ็ดองศาเนี่ยตอนเช้าๆมันก็มีเขกเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ มันก็มีตัวช่วยนะครับในการแก้อาการเขกก็คือพวกหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อตามปั๊มตามอะไรก็ได้หัวเชื้อปตทหัวเชื้อบางจากหัวเชื้อพีที อะไรอะไอ เออตั้งหลายยี่ห้อท่านเติมปั๊มไหนมันก็มีหัวเชื้อน่ะท่านก็เติมเติมมันไปเถอะนะครับไอ้พวกเนี้ยมัน ส่วนมากเนี่ยอ่าโดยเฉพาะของบางจากนะบางคิดว่าเชื่อว่ามันเป็นตัวเพิ่มซีเทนเป็นหลักนะครับเพิ่มซีเทนเนี่ยซีเทนมันคืออะไรซีเทนมันคือการทำให้น้ำมันเนี่ยมันจุดระเบิด ได้เร็วขึ้นแล้วก็เผาไหม้เร็วขึ้นซึ่งมันจะตรงข้ามกับออกเทนของเบนซินนะครับซีเทนมันเป็นของดีเซลมันจะเร็วขึ้นแต่ออกเทนเนี่ยมันจะช้าลงนะครับก็คือป้องกันการจุดระเบิดที่ยังไม่มีประกายไฟจากหัวเทียนแล้วก็ทำให้การเผาออกเทนเนี่ยมันก็จะทำให้เผาไหม้เนี่ยไม่เร็วเกินไปนะครับส่วน ซีเทนเนี่ย มันจะจุดระเบิดได้เร็วทันทีที่มันฉีดออกมาปั๊บมันจุดเลยลามไฟวับเลยแล้วก็ลามเร็วกว่าไม่มีกว่าซีเทนน้อยนะครับมันก็จะลามวับปึ้มขึ้นมาเลยนะ ก็ดันลูกสูบลงมาแต่ถ้าซีเทนมันไม่ถึงเนี่ยแล้วอากาศมันเย็นเนี่ยมันก็ ฉีดออกมาแล้วมันก็ยังไม่จุดเลย มันก็ยังไม่จุดเลยอ๋อรอรอยังไม่ร้อนรออ๋อร้อนแล้วบึ้มขึ้นมาค่อยๆบึ้มขึ้นมานะครับเครื่องมันจะเป็นยังไงครับถ้ามันจุดเลยถ้ามันจุดแบบฉีดปุ๊บมันจุดเลยบึ้มเนี่ยมันก็จะเดินนิ่งนะครับเดินนิ่งแล้วก็นิ่มนะครับเดินเดินนิ่มอะนะเหมือนเหมือนเครื่องรถบางที่บางถ่ายให้ดูอ่ะมันเดินเดินนิ่งเลยเห็นไหมแล้วมันจะเดินนิ่มด้วยนะเสียงมันก็จะไม่ก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้งนะอืมเพราะว่าซีเทนมันเยอะครับนะพอซีเทนมันเยอะเนี่ยมันฉีดปั๊บแบบเล็ดออกมาปิ๊ดหนึ่งมันก็บึ้มเลยนะครับโอ้โห แล้วมันนิ่งไงเพราะว่าลูกสูบมันมันขึ้นมาถึงจุดพอดีเลย อ่าไอดีเซลเนี่ยมันจะจุดประมาณใกล้ศูนย์ตายบนนะครับ อ่าส่วนเบนซินเนี่ยมันจะจุดก่อนก่อนศูนย์ตายบนนะเบนซินมันก็จะจะอ่าเบนซินสมมติที่เป็นเบนซินนะมันก็จะ ปึ้งแล้วก็จุดนะครับปุ้มแล้วก็ค่อยดันขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่เบนไอดีเซลเนี่ยมันจะขึ้นมาสุดก่อนครับ แล้วก็ ฉีดฉีดปั๊บมันก็ถ้าซีเทนมันสูงพอเนี่ยมันก็ปุ้มเลยก็ลงมานะก็การจุดระเบิดองศามันก็ไม่เหมือนกันนะครับนะต้องอันนี้ไม่ต้องเข้าใจอ่ะพูดให้ฟังเฉยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เบื่อกันอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนคนเบื่อนะครับก็มีทั้งคนเบื่อทั้งคนไม่เบื่อนะครับก็ไม่รู้จะเอาใจยังไงนะอ่ะก็เอาตามที่บังเอาตามใจบังแล้วกันนะครับ <laughs> อ่าก็ ก็ อ่าพูดถึงไอ้ไอ้หัวเชื้อนะครับก็ท่านก็เติมเติมมันไปเถอะกระป๋องก็สามสิบบาทห้าสิบบาทอะไรก็เติมเติมมันไปเถอะครับนะจะขึ้นดอย มันอ่าท่านลองดูจุดดีนะครับจุดดีกว่าเยอะ นะอ่าคือเดินดีกว่าเยอะนะเพราะซีเทนมันเยอะนะครับแล้วก็ ยิ่งถ้าไปหนาวหนาวหนาวมากๆอ่า เออก็ไม่เราก็ไม่ได้ไปที่ไหนในประเทศเราก็ไม่มีตรงไหนหนาวนะเอาเอาเป็นว่า อ่าที่ยุโรปนะครับที่ยุโรปก็ ตอนหนาวมากๆเนี่ยแบบหนาวแบบว่า ต่ำกว่าศูนย์น่ะนะครับก็ ก็จะต้องเติม Cetane Cetane Booster นะอ่ะ ก็คือตัวเพิ่มซีเทนนั่นแหละก็ต้องเติมครับ <laughs> ไม่เติมไม่เติมแม่งก็แม่งก็เขกบรรลัยเลยนะนั้นก็ในที่หนาวๆมากๆเนี่ยต่ำกว่าศูนย์ก็ต้องมีหัวเชื้อพกไว้คอยเติมนะแต่ตามปั๊มเขาก็มีขายครับก็เติม Cetane Booster เข้าไปเพื่อให้มัน จุดระเบิดได้ดีนะ อ่า ก็ซีเทนกับออกเทนก็อันนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับอ่ะไม่ไม่มันมันก็คนละคนละน้ำมันกันนะอ่ะคนละเครื่องกันก็อ่าสำหรับดีเซลเนี่ยเราก็ต้องต้อง ถ้ามันหนาวมากๆก็ควรจะเติมนะ แต่บ้านเราก็ไม่ได้หนาวมากแต่ว่าก็เติมเติมไปเถอะบางก็ว่าเติมไปมันก็ก็ดีอ่ะคือมันไม่เขกอ่ะเอออย่างน้อยมันก็สบายสบายหูอ่ะนะครับ มันแล้วบางทีมันเขกเนี่ยมันเขกดังนะ อ่ายิ่งถ้ามันเย็นๆเนี่ยมันเขกดังแล้วท่านไม่อายอายเพื่อนเพื่อนเพื่อนในโรงแรมหรือว่าในอ่าในรีสอร์ทหรือในลานอะไรของท่านเหรอ ฉันตื่นเช้ามาสตาร์ทโอ้โหเขกก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้งนะนึกว่ารถขยะเข้ามาเก็บขยะหรือเปล่านะไม่มันไม่สง่านะครับดังนั้นก็เสียตังค์สักสามสิบบาทห้าสิบบาทเติมไปเถอะครับนะครับมันจะได้เดินแบบนิ่งๆเงียบๆนะเท่ๆนะให้สมกับรถราคาเป็นราเป็นล้านนะครับราคาเป็นล้านนะอืม ก็ สบายใจกันแล้วนะครับว่าไม่ไม่ไม่ผิดปกติครับไม่ผิดปกติถ้ามัน <laughs> ถ้ามันไม่ผิดปกติมันก็คือไม่ผิดปกติอะครับนะแต่ถ้ามันมันเขกโอ้โหมันดังอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนเสียงเหมือนมีอะไรจะหลุดออกมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงอันผิดปกติครับแต่ถ้ามันห้านาทีสามนาทีเนี่ยก็คือปกติครับนะแล้วก็อ่าได้แนะนำไปแล้วว่ารอให้มันร้อนก่อนนะอ่าก็ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับแล้วถ้ามีอะไรก็สอบถามมานะครับนะสอบถามมาได้ครับชวนคุยก็คุยเข้ามาได้บางจะพยายามตอบทุกท่านนะครับตอบสั้นตอบยาวก็จะพยายามตอบทุกท่านแต่บางทีมันก็มีหลงหลงไปบ้างนะมันไม่แสดงอ่ะเออ ถ้าบางเจอบางก็ไล่ตอบนะครับบางทีย้อนหลังไปห้าเดือนหกเดือนอะไรก็มีนะครับเจอก็ตอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ตอบแต่จะมีไม่ตอบก็คือไม่สุภาพหรือว่าไม่ไม่เข้าท่าจริงๆก็จะไม่ตอบครับถ้าไม่ตอบก็คือบล็อกเลยครับ <laughs> นอกนั้นตอบหมดนะครับนะถ้ามันไม่ไม่หนักหนาเกินไปก็บางก็ตอบอยู่ดีครับก็ไม่เถียงด้วยครับไม่เถียงด้วยก็อาจจะเป็นรูปหัวจงหัวใจอะไรไปนะเพราะว่าเราเราไม่ได้บางไม่ได้ไม่ได้พูดทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะมาทะเลาะหรือมาสร้างศัตรูกับใครครับบางทำขึ้นมาเพื่อ ให้โลกมันดีขึ้นนะครับนะให้เรามีความสุขกับการใช้รถมากขึ้นครับนะอ่ะก็ เอาประมาณนี้น้ำชักจะเยอะแล้วครับเดี๋ยวพอน้ำเยอะคนก็บ่นอีกนะก็ นั่นแหละครับก็ไม่ชอบดูขี้เกียจดูขี้เกียจฟังก็ไปเปิดที่ท่านชอบนะฟังก็แล้วแต่ท่านนะเออจะให้บางทำคลิปเฉพาะท่านมันก็คงไม่ได้แต่ท่านนะเลือกเลือกที่จะดูหรือไม่ดูได้นะครับอ่ะ แล้วแล้วมันก็เป็นช่องของบางไงแล้วบางอยากจะทำแบบนี้เออบางไม่อยากจะไปต้องไปสาธงสาธิตอะไรบางอยากจะพูดเฉยๆอ่ะเออไม่ชอบไม่อยากเห็นหน้าบางก็ไม่ต้องดูเออแต่ก็ไม่ไม่ได้ทำให้ดูอยู่แล้วทำให้ฟังนะครับบางท่านบอกว่า น่ารำคาญนะเออพูดมากเอ้าก็มันเป็นคลิปพูดนะครับนะจะให้บางทำอะไรครับเต้นเหรอครับบางไม่เต้นนะ บางเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไปเที่ยวนะ ใครเขาเต้นกันนะบางไม่เต้นนะบางก็ยืนนิ่งๆเพราะว่าการเต้นเนี่ยจับจับหญิงไม่ได้จีบหญิงไม่ได้นะหญิงมันไม่ชอบมันไม่ชอบครับหญิงมันชอบคนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบทำอะไรพิสดารนะครับยืนนิ่งๆเดี๋ยวหญิงมันมองเองพอมันมองเนี่ยเราเราไม่ต้องไม่ต้องแบบระริกระรีเข้าไปแบบหามันนะครับอย่างนั้นมันก็จีบหญิงไม่ได้เหมือนกันนะคือการจะจีบหญิงเนี่ยมันต้องนิ่งนะยืนนิ่งๆแล้วก็ยิ้มยิ้มอืม แล้วก็เรียกเข้ามานะครับเรียกมาแบบนี้เลย มาเลยมันจะมานะมันจะมาถ้าเรานิ่งพอมันจะมาครับเออ แต่จะมาจะมาด้วยเหตุอะไรก็อีกเรื่องนึงนะนะบางทีก็มีแบบมากินมากินมากินของฟรีก็มีนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะโดนโดนไล่ไปนะครับ คืออาจจะกินก็ได้กินก็ได้แต่มันต้องต้องมีค่าใช้จ่ายนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะกินฟรีอ่าถ้าถ้าหนูกินของพี่พี่ก็ต้องกินของหนูนะ <laughs> พี่ยกซดเลยนะ เออก็ก็ก็นั่นแหละครับมันต้องนิ่งนะครับเรา เราเราจะจีบหญิงเนี่ยต้องนิ่งนะ <laughs> อย่าอย่าแบบไปต้งไปเต้นอะไรดังนั้นบางจึงไม่ทำคลิปเต้นนะครับแล้วก็บางก็ไม่ไม่ร้องเพลงไม่เล่นดนตรีไม่อะไรนะครับถ้าอยากจะฟัง เพลงหรืออยากจะฟังดนตรีอยากจะดูเต้นก็ท่านก็ก็ก็ต้องไปที่อื่นนะครับหรืออยากจะดูแบบ ขายของ ขายของแต่งรถอะไรก็ไปดูที่อื่นบางไม่มีอะไรจะขายนะครับอ่ะมีใกล้ตัวก็ มีขนมนะครับขนมอะไรไม่รู้ลูกมันซื้อมานะแล้วก็มีปากกาเคมีครับปากกาเคมีนี่มันดีนะมันใช้ทำอะไรได้หลายอย่างครับมีแอลกอฮอล์ครับอยู่ใกล้ๆเอาไว้เช็ดงานนะครับมีนี่มีน้ำพริกเผานะครับแต่เราไม่ได้ขายไงครับนะเราไม่ได้ขายเราไม่ได้ทำคลิปขายของครับเราทำคลิปความรู้ บวกกับความบันเทิงบันเทิงนี่ท่านบอกว่าไม่เห็นบันเทิงเลยไม่ว่าผมบางไม่ได้ทำให้ท่านบันเทิงบางทำอ่ะบันเทิงของบางนะครับนะอ่าบางมีไม้หนีบด้วยนะ ไม้หนีบท่านเคยเล่นไหมครับเอาไว้หนีบหนีบสิ่งที่เรียกว่าจิกุบิอะครับจิกุบิภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขาเรียกว่าจิกุบินะครับอ่าจิกุบิก็คือหัวจุกอะนะครับอ่า มี นี่ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ไอ เอส ที พี ครับ ก็เหมือนโซเน็กอะนะ ฝามัน ฝาไอ้พวกนี้บางเก็บไว้นะ มันเอาไว้ใส่น็อตใส่อะไรได้นะ ดี เวลาเราซ่อมอะไรอย่างเงี้ย สะดวก แล้วก็มีกระดาษทรายครับ กระดาษทราย ก็ไม่ได้ขายอะไรสักอย่างเลยนะ แต่ก็จะมีมีการขายของอยู่นะครับ ท่านก็อยากซื้ออะไร อยากจะอุดหนุนก็เข้าไปกดๆดูครับ บางก็ลงลงไปอย่างนั้นแหละนะ ไม่ไม่เห็นขายอะไรได้เลย วันก่อนขายอะไรได้หว่า น้ำมันเครื่องมั้ง เออ ก็ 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 ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะซื้อก็ ก็ซื้อกับบางนั่นแหละนะ บางจะได้ได้ตังค์ได้เยอะเลยครับ <laughs> รู้สึกจะยี่สิบบาทนะ <laughs> อ่ะครับผม เอาประมาณนี้ ก็นอกเรื่องไปไกลเลยนะครับอ่ะ นึกว่าฟังเพลินๆท่านก็พอฟังเสร็จท่านก็นอนไงนะครับ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ <laughs>